ผมก็จะพาท่านผู้ชมมาเล่น มายคราฟช้างนารูโตะนะครับทุกคน โอเคครับทุกคน โอเคครับผมก็จะพาท่านผู้ชมไปเลือกตัวละครนะครับผมตัวที่ผมก็เลือกไว้แล้วนะครับทุกคน ผมจะเอาตัวผู้ชายนะครับทุกคน โอเค นี่นะครับทุกคน โอเค โอเคทุกคนมาสร้างเซิร์ฟกันเลยครับผม ผมจะสร้างเซิร์ฟใหม่นะครับผม โอเค สร้างเซิร์ฟใหม่นะทุกคน เอาไปสองสองสองนะทุกคน โอเคครับผม มาเริ่มเกมกันเลยครับทุกคน นี่ครับทุกคน เข้ามาในเกมครับทุกคน มายคราฟนารูโตะ โอเคทุกคนมาดูของกัน เฮ้ยทุกคน มีดาวด้วยนะ ผมก็ไม่เคยดูนารูโตะนะครับทุกคน โอเค โอเคครับทุกคน ตอนนี้ก็มาดูของนะครับผมว่ามีอะไรบ้าง นี่ครับทุกคน มีคนนารูโตะด้วยครับทุกคนนะครับผม โอเคเลยทุกคน โอเค โอเคแล้วทุกคน ดูนารูโตะ มีน้องหมูด้วยทุกคน ทำไมน้องหมูไม่เป็น แบบนารูโตะทุกคน น้องหมูแบบนารูโตะ <laughs> ทำไมไม่เป็นเลยทุกคน ลูกหมูก็เป็นธรรมดาครับผม ตัวธรรมดานะครับทุกคน นี่นะครับทุกคน โอเค เดี๋ยวผมรู้แล้วว่าผมจะทำอะไร นี่ครับทุกคน มีดาบด้วยครับทุกคน ผมจะไปลองตีน้องหมูนะครับทุกคน ตีน้องหมูดู จะแรงสักแค่ไหนครับทุกคน โอ้โห ตีสองครั้งตายครับทุกคน โอ้โห สุดยอดเลยครับทุกคน <laughs> สุดยอดเลยครับทุกคน ตีสองครั้งตายครับผม ตีสองครั้งตาย ดาบแรงมากเลยครับทุกคน เออ ตายไปซะเถอะ เย้ โอเค เฮ้ยทุกคนมีอะไรด้วยทุกคน ดูดูดู โอ้โหมีควันด้วยครับทุกคน แล้วก็มีอะไรด้วย นี่ครับทุกคนมีดาวกระจายด้วยครับทุกคนเดี๋ยวผมจะเล่นดาวกระจายให้ดูนะทุกคน เล่นดาวกระจาย นี่ครับทุกคนดาวกระจาย โอเคครับทุกคนเดี๋ยวผมพาไปเล่นตัวผู้หญิงลองดูกันนะครับผม โอเคไปกันเลย ไปเล่นตัวผู้หญิงกันเลยครับทุกคน เดี๋ยวผมก็จะออกจากเกมก่อนนะครับผม โอเคครับทุกคนมาเล่นตัวผู้หญิงกันครับทุกคน นี่ครับผม ริสุกะนะครับทุกคน โอเค นี่ครับทุกคนน่ารักมากเลยนะครับทุกคน โอเคตัวนี้ผมก็สร้างเซิร์ฟไปแล้วแหละ โอเคครับทุกคนนี่ ตัวผู้หญิงก็น่ารักดีนะครับทุกคนโอเค เฮ้ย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  นี่ครับทุกคน <coughs> ก็เสียบก็แหบก็ เป็นหวัดเพิ่งหายนะทุกคนนะครับผม เสียงแหบมากนะครับตอนนี้ นี่ครับทุกคนถ้าชอบวิดีโอนี้ก็ฝากกด Subscribe กด Like กด Share ให้ผมด้วยนะครับทุกคนในเซิร์ฟในซับช่างนารูโตะนะครับทุกคนโอเคครับผมบ๊ายบายครับครับบ๊ายบาย